คำเตือน ช่อง Mooh Story จัดทำขึ้นเพื่อหาข้อมูลและแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับอาวุธปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องไม่อนุญาตให้จำหน่ายสิ่งผิดกฎหมาย ผู้ที่คอมเมนต์กรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียกพ่อและแม่มาดูเป็นเพื่อน
สวัสดีครับ Mooh Story ครับผม อืม ถ่ายแต่เช้าเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงกี่โมงครับ ตามที่สัญญากันไว้นะครับสำหรับเอ่อเจ้าตัวปืน ลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นะครับนำจดปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการไปรีวิวมาให้ทุกท่านแล้วนะครับ คลิปรีวิวก็ จะต่อหลังจากนี้ไปนะครับ
หนักดีนะพี่นะ รู้เรื่องนะ ที่มือปืนเขาใช้ลูกซองนะนะพี่นะ
ก็เริ่มต้นด้วยการทดสอบแรงรีคอยนะครับของวันนี้นะครับ ทดสอบยิงด้วยมือเดียวนะครับ และสองมือนะครับ มีพี่หมีเป็นผู้ร่วมทดสอบนะครับ โอ้โห แรงรีคอยก็หนักเอาเรื่องนะครับ
ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
ในช็อตนี้ก็จะได้เห็นการ รีคอยของปืนนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ท่านต่อไปเป็นพี่เสนะครับ จากช่องพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ ก็มาร่วมทดสอบ แรงรีคอยเจ้าปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นำจดด้วยนะครับ
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of peace, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
และวันนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่สนใจอยากลองทดสอบด้วยนะครับ
ดีนิ่งนะ
แล้ว ต่อไปเป็นการทดสอบยิงต่อเนื่องนะครับ สามนัดนะครับ ทั้งมือเดียวและสองมือนะครับ
ดังสนั่นดีนะพี่นะ รู้เรื่องนะ ที่มือปืนเขาใช้ลูกซองนะนะพี่นะ
Show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall,
เคยยิงเบอร์เอ
so I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing, never give up, never slow till I finally prove it,
เบอร์ ยี่สิบ
เนี่ยเพิ่งทดลองครั้งแรกเลย
I just wanna keep moving, yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm
ครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการยิงทดสอบแรง recoil เจ้าตัวปืนลูกซองไทยประดิษฐ์นะครับ ทางนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสนามภูมิไพลินนะครับ และทางเจ้าที่ safety ด้วยนะครับ ทาง staff ด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูแลนะครับ ก็ตามที่สัญญานะครับ ผมยิงไปทั้งหมดนะครับแปดนัดนะครับแปดนัดนะครับ ได้ยิงไปทั้งหมดแปดนัด แรงถีบแรง recoil เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับแปดนัดเนี่ยได้แผลมาเลยนะครับ ได้แผลมาบริเวณด้านง่ามนี้นะครับ คือจะลองไม่ใส่ถุงมือดูนะครับ ว่ามัน จะมีผลยังไงบ้าง ถ้าเรายิงแบบดิบๆเลย ไม่ต้องใส่ถุงมือนะครับ จับได้ก็ใส่เลยนะครับ มีทั้งยิงสองมือนะครับ แล้วก็มือเดียวนะครับ แรง recoil ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ถ้ายิงสะสมไปมากๆเกรงว่าน่าจะมีอันตรายกับตัวข้อมือด้วยนะครับ เพราะว่าแรงถีบค่อนข้างสูง อันนี้ยิงไปเมื่อวาน ทั้งหมดแปดนัดนะครับ วันนี้เช้าแล้วนะครับ มาอัดคลิปต่อนะครับ ก็รู้สึกมีอาการปวดๆอยู่ครับทายาหม่องนิดหน่อยครับ อืม แต่ก็ถือว่ายิงแตกทุกนัดนะครับ ระบบดีมากนะครับ สับทุกนัดนี่ไม่มีพลาดนะครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ หลังจากที่หลายๆท่านได้ดูคลิปรีวิวการยิงไปเนี่ย ดูแรง recoil ไปแล้วนะครับ จนจบแล้วนะครับ ตัวปืนต่อไปที่จะนำมารีวิว ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ มันคือเจ้าตัวนี้ครับ มันคือเจ้าตัวนี้ครับ Rock Island นะครับจุดสี่ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นปืนสวัสดิการนะครับ เป็นปืนสวัสดิการราคานี่ถูกมากนะครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ขนาดจุดสี่ห้าตัว full size นะครับ น่าเล่นมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มีการตกแต่งมาบ้างแล้วนะครับ มีการตกแต่ง modify มาบ้างแล้วนะครับ จากเดิมนะครับ เพื่อให้รูปทรงเนี่ยสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ท่านได้ดูนะครับ ครับ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการดูรีวิวเจ้าตัวปืน ลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นี้นะครับ ถือว่าเป็นปืนที่เยี่ยมมากนะครับ เป็นปืนที่เยี่ยมมาก เป็นปืนที่เยี่ยมมากนะครับ การใช้งานนี่ ออกทุกนัดนะครับ ระบบดีมากครับ ระบบดีมากนะครับ ไม่มีเกเรเลยนะครับไม่มีเกเรเลย ทั้งนี้นั้นก็ตามสัญญาแล้วกันครับ นำมาให้เพื่อนสมาชิก ได้ดูกันแล้วนะครับว่าหลังจากการ ยิงไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ท้ายคลิปนะครับ ผมก็จะมีของรางวัลมาแจกให้เพื่อนสมาชิกที่กดติดตามกันนะครับตอนนี้ก็สี่ร้อยท่านแล้วนะครับ เป็นแว่นกันสะเก็ดนะครับเป็นแว่นแว่นตากันสะเก็ดครับ ดูเบอร์รี่นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับ แต่ก็ หามาแจกให้เพื่อนสมาชิกนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ เอ่อสุ่มจับรายชื่อเอานะครับสำหรับท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ท่านที่เข้าติดกดติดตามและเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับก็จะเป็นแว่นตาสำหรับเอ่อกันสะเก็ดนะครับเวลาที่เรา เวลาที่เรายิงปืนนะครับ ใช้สำหรับการเอ่อสะเก็ดวัตถุต่างๆนะครับที่จะมาโดนบริเวณตานะครับเป็นอุปกรณ์ safety อย่างหนึ่งครับอันนี้ก็ นำมาแจกให้ฟรีนะครับนำมาแจกให้ฟรีนะครับสำหรับ สมาชิกที่ติดตามกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอ่อสุ่มจับรายชื่อเอานะครับแล้วก็ประกาศผลในคลิปถัดไปนะครับว่าใครเป็นคนได้นะครับชื่ออะไรบ้างถ้าหากว่าติดต่อรับก็ ข้อความที่อยู่มาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆท่านมากๆนะครับ ทุกท่านเลยที่กดติดตามกันนะครับเพื่อนทาง Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมถ้ามีเวลาว่างก็หาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อยครับ <laughs> นั่งบ่นให้ฟังครับ <laughs> ใครมีปืนแปลกๆเก่าๆนะครับก็ เอามาให้รีวิวได้นะครับขอเพียงแต่ปืนท่านนั้นต้องถูกกฎหมายนะครับ มีเอกสารการครอบครอง ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อย่าลืมนะครับของรางวัลสองชิ้นนี้เดี๋ยว คลิปนี้ใครที่เข้ามาคอมเมนต์ก็จะ สุ่มจับรายชื่อนะครับแล้วก็ถ้าท่านได้ผมก็จะ ทักคอมเมนต์ท่านไปนะครับ แล้วก็ให้ท่านส่งที่อยู่มาสำหรับ ในการส่งของรางวัลนี้ไปนะครับมีสองท่านที่จะได้นะครับเป็นของรางวัลนะครับเป็นแว่นตากันสะเก็ด แล้วก็ คลิปถัดไปก็จะเป็นเจ้าตัวจุดสี่ห้าล็อกไอแลนด์นะครับสวัสดิการ ราคา สามหมื่นแปดพัน นะครับ ตัวนี้นะครับ มีการดัดแปลงมาบ้างแล้วนะครับมีการเสริมเติมแต่งมาบ้างแล้วนะครับตามสไตล์ผู้ใช้นะครับ ตามสไตล์ผู้ใช้นะครับ เป็นปืนขนาดจุดสี่ห้านะครับ full size นะครับลำกล้องห้านิ้วนะครับลำกล้องห้านิ้ว นะครับลำกล้องห้านิ้ว ก็สวยงามครับรอชมคลิปถัดไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆก็จะเอามาลงเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับผม อี พี ถัดไปนะครับสำหรับเจ้าตัว Rock Island นะครับ ขนาดจุดสี่ห้านะครับ ปืนดีราคาสวัสดิการ
Always do it on my own, so I gotta get through it.
ถูก มากครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ห้าร้อยบาทนะครับ
And the only thing I know is to love what I'm doing.
เดี๋ยวก็จะนำมา
Never give up, never slow, till I finally prove it.
รีวิว ให้ พี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
ได้ดูกัน
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine.